สวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ อยากอ่านเรื่องผี ค่ำคืนนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราวนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันกับ เรื่อง ยายแก่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันได้เลยครับ
สถานที่หนึ่งที่ยามกลางคืนอย่างพวกผมไม่ค่อยอยากจะไปทำงานกันนักนั่นก็คือโรงพยาบาล อย่างที่รู้กันอยู่ว่าโรงพยาบาลมีคนมากมายต้องจบชีวิตลงที่นี่ แถมยังมีห้องดับจิตที่เต็มไปด้วยศพอยู่อีก วิญญาณของคนตายมากมายก็น่าจะวนเวียนอยู่แถวโรงพยาบาลนี่แหละครับ ไม่งั้นคงไม่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีในโรงพยาบาลตั้งเยอะแยะ และโรงพยาบาลในตอนกลางคืนมันก็น่ากลัวมากนะครับ ทั้งกลิ่นยาและบรรยากาศมันก็ชวนให้เราจินตนาการได้ตลอดแหละครับ ในบางทีได้ยินเสียงอะไรกุกกักหน่อยก็ตกใจขวัญผวากันแล้ว นั่งๆอยู่บางทีก็อดนึกถึงเรื่องผีที่เคยฟังมาไม่ได้เลย ยิ่งเพิ่มความกลัวให้กับตัวเองเข้าไปอีก อีกอย่างหนึ่งผมก็เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเจอผีที่โรงพยาบาลด้วยตัวเองมาแล้ว เลยยังฝังใจมาถึงทุกวันนี้ เรื่องมันเกิดตั้งแต่สมัยที่ผมยังเป็นเด็กและอยู่ที่ต่างจังหวัดตอนนั้น ผมยังเรียนอยู่ชั้นมัธยม และช่วงปิดเทอมแม่ผมเกิดไม่สบายต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลหลายวัน ผมเลยต้องรับหน้าที่ในการมานอนเฝ้าแม่ผมเกือบทุกวัน โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลที่ไม่ใหญ่มากนัก และเก่าๆหน่อยตามแบบของโรงพยาบาลต่างจังหวัด แม่ผมพักอยู่ที่ห้องผู้ป่วยรวมที่ชั้น 4 แต่ห้องพักของญาติที่มาเฝ้าจะอยู่ที่ชั้น 2 ผมเลยต้องวิ่งขึ้นขึ้นลงลงตลอดทั้งวัน จริงๆ แล้วโรงพยาบาลนี้ก็มีลิฟต์อยู่ตัวหนึ่ง แต่ผมไม่ค่อยจะได้ใช้หรอกครับ เพราะชั้นที่ผมอยู่กับชั้นห้องพักของแม่มันห่างกันแค่สองชั้นเอง เดินขึ้นบันไดได้ไม่ต้องเสียเวลามายืนรอลิฟต์ อีกอย่างเลยที่ผมไม่ค่อยอยากใช้ลิฟต์ เพราะลิฟต์ของโรงพยาบาลมันเก่ามาก เวลาเข้าไปแต่ละทีก็มีเสียงดังกึกกักตลอด ที่สำคัญคือกลิ่นของลิฟต์ตัวนี้แรงมาก เป็นกลิ่นเหมือนพวกยาแอลกอฮอล์ ซึ่งผมไม่ชอบมากๆ และเรื่องที่ทำให้ผมกลัวโรงพยาบาลจนฝังใจมาถึงทุกวันนี้ก็มาจากลิฟต์ตัวนี้แหละครับ วันนั้นผมก็อยู่เฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลตามปกติ และพรุ่งนี้เช้าแม่ผมก็จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ตอนเย็นวันนั้นพ่อผมก็มาที่โรงพยาบาลและเก็บข้าวของบางส่วนไปแล้ว เพราะพรุ่งนี้ผมกับแม่ต้องนั่งรถกลับกันเอง จนถึงตอนหัวค่ำผมก็ไปนั่งดูทีวีที่ห้องโถงด้านล่างของโรงพยาบาล จนเวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆ ผมก็กลับไปดูแม่อีกครั้ง ซึ่งแม่ผมก็หลับไปแล้วผมเลยลงมาดูทีวีต่อจนถึงดึก ประมาณเที่ยงคืนผมเริ่มรู้สึกง่วงนอนผมเลยตั้งใจว่าจะขึ้นไปดูแม่อีกครั้งว่ายังหลับอยู่หรือไม่และผมก็จะไปนอน ทีแรกผมตั้งใจว่าจะเดินขึ้นบันไดไปเพราะอย่างที่บอกว่าผมรู้สึกแปลกๆกับลิฟต์นี้ แต่ลิฟต์นี้ก็อยู่ตรงกับบันไดดังนั้นผมก็ต้องเดินผ่านมัน และจังหวะนั้นเองผมเห็นว่ามีพยาบาลคนหนึ่งกำลังเข้าไปในลิฟต์ผมคิดในใจว่ามีพยาบาลขึ้นลิฟต์ไปด้วยน่าจะปลอดภัยดี เพราะให้พูดจริงๆผมก็ไม่ได้อยากเดินขึ้นไป4ชั้นหรอกครับ ดังนั้นผมเลยเดินเลี้ยวเข้าไปในลิฟต์กับพยาบาลคนนั้น พอเข้าไปในลิฟต์ผมเห็นว่าพยาบาลคนนั้นเธอหันมายิ้มให้ผมครั้งหนึ่งผมก็ยิ้มตอบเธอไป ลิฟต์พาเราสองคนขึ้นมาถึงชั้น3แล้วพยาบาลคนนั้นก็ออกไปเหลือเพียงผมคนเดียวที่ต้องอยู่ในลิฟต์ แต่แค่ชั้นเดียวก็จะถึงอยู่แล้วผมเลยไม่ออกจากลิฟต์แม้จะรู้สึกหวั่นๆอยู่บ้าง แป๊บเดียวผมก็มาถึงชั้น4ผมก้าวออกมาจากลิฟต์อย่างรวดเร็วและผมก็หันไปมองมันอีกครั้งหนึ่ง ผมคิดในใจว่าจริงๆแล้วลิฟต์นี้ก็ไม่ได้น่ากลัวสักหน่อยไม่เห็นจะมีอะไรผิดปกติเลยเป็นผมเองที่กลัวไม่เข้าเรื่อง พอคิดได้แบบนี้ผมก็อดเสียดายไม่ได้เพราะความกลัวทำให้ผมไม่กล้าใช้ลิฟต์ตัวนี้อยู่ตั้งนานต้องเดินขึ้นขึ้นลงลงบันไดจนเหนื่อย ผมเดินเข้าไปหาแม่ที่เตียงและเห็นว่าพยาบาลกำลังเอายามาให้แม่กินอยู่ พอแม่หันมาเห็นผมก็ทักว่า ยังไม่นอนอีกเหรอ ผมก็ตอบไปว่ายังเพราะเพิ่งดูหนังจบ แม่ก็บอกให้ผมไปนอนได้แล้วเพราะดึกแล้วและพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้า ผมเลยเดินออกจากห้องไปเพื่อลงไปชั้น2ที่เป็นห้องพักของญาติผู้ป่วย ตอนแรกผมก็ตั้งใจว่าจะลงบันไดแหละครับ แต่ตอนที่ออกไปผมเห็นบางคนกำลังเข้าไปในลิฟต์พอดีและผมก็เลิกกลัวเจ้าลิฟต์ตัวนี้แล้ว ผมเลยรีบวิ่งไปที่ลิฟต์และเรียกให้รอด้วย ตอนที่ผมไปถึงหน้าลิฟต์ประตูเพิ่งจะปิดพอดี พอผมกดปุ่มมันก็เปิดประตูออกและตอนที่ลิฟต์เปิดประตูผมถึงกับสะดุ้งเพราะคนที่อยู่ในลิฟต์นั้นดูน่ากลัวมาก เป็นยายแก่ๆคนหนึ่งยืนอยู่ตรงมุมลิฟต์ด้านใน ซึ่งน่าจะเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลเพราะยายแกยังใส่ชุดผู้ป่วยอยู่เลย แต่ผมก็ต้องเข้าไปในลิฟต์อยู่ดีเพราะบอกให้ยายแกรอแล้ว ขืนไม่ไปแกอาจจะบ่นเอาได้ พอเข้าไปในลิฟต์ผมก็พูดขอบคุณกับยายตามมารยาทที่กดลิฟต์รอผม ผมมองไปที่เลขชั้นและกดที่ชั้น2ซึ่งเป็นชั้นที่ผมจะลง แต่ผมไม่เห็นชั้นที่ยายแกกดชั้นที่จะลงเลยจนลิฟต์เริ่มทำงานวิ่งลงไป ผมคิดเอาเองว่ายายแกน่าจะลงชั้นสองเหมือนกับผมแกถึงไม่ยอมกดชั้นเลยสักชั้น เสียงลิฟต์ทำงานดังกึกกัก สายเคเบิลค่อยๆหย่อนกล่องเหล็กลงมาทีละนิดทีละนิด ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าลิฟต์มันทำงานช้ากว่าปกติกว่าจะเคลื่อนผ่านแต่ละชั้นมันนานมาก ระหว่างที่อยู่ในลิฟต์ผมได้กลิ่นแปลกๆเป็นกลิ่นเหมือนกับแอลกอฮอล์ซึ่งมันก็เหมือนเดิมกับตอนขาขึ้นที่ผมมากับลิฟต์ตัวนี้ แต่ครั้งนี้ผมรู้สึกว่ากลิ่นมันแรงขึ้นจนผมรู้สึกแสบจมูก ผมเดาว่าน่าจะมาจากตัวของยายแน่ๆแต่ผมไม่กล้าหันไปสบตากับยาย ผมเลยหันหน้าออกทางประตูลิฟต์และยืนมองตัวเลขที่ค่อยๆเคลื่อนลงทีละชั้น ในที่สุดลิฟต์ก็มาถึงชั้นสองจนได้ ผมคิดในใจว่าช่างเป็นการขึ้นลิฟต์ที่ยาวนานและอึดอัดมาก ทันทีที่ประตูลิฟต์เปิดออกผมรีบก้าวออกมาจากลิฟต์เพื่อมาสูดอากาศหลังจากที่ต้องทนกลิ่นแอลกอฮอล์ในลิฟต์จนแสบจมูกไปหมด พอผมออกมาจากลิฟต์ผมได้ยินเสียงประตูลิฟต์กำลังจะปิดผมเลยหันไปมองตามสัญชาตญาณ ปรากฏว่ายายคนนั้นไม่ได้ก้าวออกมาจากลิฟต์ชั้นเดียวกับผมแต่ผมไม่รู้ว่ายายแกหายไปไหน เพราะตอนที่ผมหันไปไม่มีใครยืนอยู่ในลิฟต์เลยสักคน ผมพยายามมองรอบๆเผื่อว่ายายแกจะออกมาโดยที่ผมไม่เห็นหรือเปล่า แต่รอบข้างผมก็มีแต่ความเงียบไม่มีร่างของผู้คนแม้สักคน มีผมเพียงคนเดียวที่ยืนอยู่หน้าลิฟต์ ผมมั่นใจว่ายายไม่ได้ออกมาจากลิฟต์แน่แต่แกหายไปไหนกัน หลังจากลิฟต์ปิดประตูลงมันก็จอดคาอยู่ที่ชั้นสองเพราะไม่มีใครกดเรียกมันไปทำงาน คำถามก้องอยู่ในหัวผมว่ายายคนนั้นหายไปไหน แต่ยังไม่ทันจะได้รับคำตอบอะไรจมูกผมก็ได้กลิ่นบางอย่าง และผมจำได้ว่าเป็นกลิ่นแอลกอฮอล์จากตัวของยายคนเมื่อกี้ ผมหันหลังกลับไปดูแต่ก็ไม่มีใครอยู่สักคนมีเพียงกลิ่นแอลกอฮอล์ที่ลอยมาปะทะจมูกผม ผมไม่ยืนรอหาคำตอบอีกแล้วเพราะผมมั่นใจว่ายายคนนั้นต้องเป็นผีแน่ ผมเลยเดินตรงไปที่ห้องพักญาติผู้ป่วยทันที ปกติแล้วห้องนี้จะมีคนมานอนพักอยู่ 2-3 คนแต่คืนนี้กลับไม่มีใครเลยสักคน ผมนั่งคิดอยู่นานว่าจะทำอย่างไรดีเพราะผมกลัวเกินกว่าจะอยู่คนเดียวได้ ผมเลยตัดสินใจลงไปนั่งที่ชั้นล่างดีกว่าเพราะถึงอย่างไรชั้นล่างก็ยังมีคนอยู่บ้าง พอลงมาถึงข้างล่างผมก็หาที่นั่งไม่ไกลจากคนอื่นมากนัก และพยาบาลที่ผมเจอในลิฟต์ก็เข้ามาคุยกับผม เธอถามว่าทำไมยังไม่นอนอีกผมเลยเล่าเรื่องที่เจอให้เธอฟังเธอเลยบอกว่า ไม่ต้องกลัวหรอกยายแกไม่ทำอะไรหรอก แกเคยเป็นคนไข้ของที่นี่แต่ตายไปหลายเดือนแล้ว และเธอก็บอกว่าผมไม่ใช่คนแรกที่เจอยาย มีพยาบาลหลายคนเคยเจอผียายคนนั้นแล้ว ตอนที่แกยังไม่ตายลูกเห็นว่าแกป่วยเลยพามาไว้ที่โรงพยาบาลแล้ว ก็หายไปเลยจนในที่สุดแกก็ตาย โดยไม่เคยเจอลูกอีกเลย ทางโรงพยาบาลก็ติดต่อลูกหลานไม่ได้ ศพแกก็เลยยังอยู่ในห้องดับจิตอยู่เลย ถึงพยาบาลจะบอกว่ายายแกไม่ทำอะไรหรอกแต่ผมก็ยังกลัวอยู่ดี คืนนั้นผมเลยนั่งอยู่ที่ชั้นล่างจนถึงเช้า และก็รีบขึ้นไปหาแม่ แน่นอนว่าผมเลือกที่จะเดินขึ้นบันไดไป และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมกลัวลิฟต์ที่โรงพยาบาลมาจนถึงทุกวันนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องโหลของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความหลอนในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ